ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเอาต้นขมิ้นขาวนะครับ หรือว่านม่วงนะครับ ไปทำกับข้าวนะครับ ในกระถางผมนี่ก็2 ปีแล้วครับ ไม่ได้เอาออกสักทีนะครับ แออัดยัฒนากันอยู่แบบสุดยอดมากแล้วแน่นเลยครับ ดึงออกยากมากครับ <coughs> ปากกัดตีนถีบครับกว่าจะได้กินครับเนี่ยครับ <laughs> แบบแน่นสุดๆครับ ต้องหาวิธีเอาออกให้ได้ครับครับผมได้แล้วก็ได้มาครับนี่ครับ เป็นส่วนที่เอามาในวันนี้นะครับ อย่างที่บอกแล้วครับกว่าจะได้มาครับ มาแล้วก็มาล้างทำความสะอาดนะครับ ปอกเปลือกครับ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้อย่างที่เห็นนี่แหละครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ เพื่อที่เราจะแกงครับ ก็ใส่กะทิใส่พริกแกงเข้าไปผัดให้หอมนะครับ นะสำหรับวันนี้จะแกงกับปลาย่างครับ แกงใส่ปลาย่างครับ เป็นแกงเผ็ดครับ เป็นแกงเผ็ดปลาย่างครับ ปลาย่างนี่เป็นปลาช่อนนะครับ ใส่ลงไปผัดครับ เติมน้ำกะทิเข้าไปแล้วก็เติมเครื่องปรุงลงไปครับ ก็ทิ้งให้เดือดครับ ทิ้งให้เดือดสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใส่ขมิ้นลงไปนะครับ พอใส่ขมิ้นทิ้งไว้ให้สุกก็นี่ครับโรยด้วยแมงลักครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ราดด้วยหัวกะทินิดนึงครับ เรียบร้อยครับ เป็นแกงขมิ้นปลาย่างของผมเองครับ